five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความที่ชื่อว่า fifteen Life Traps I Wish I Knew About Earlier in My twenty thirties and forty นะฮะชนคนเขียนในในนี้ชื่อ Entrepreneurial นะครับ น่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นแบบแบบนามปากกาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันสนุกดีนะฮะคืออย่างที่ผมบอกผมชอบอ่าน เวลาคนเขาตกผลึกความคิด ของชีวิตเข้ามานะฮะแล้วก็ แล้วก็มาคล้ายๆกับ เนี่ยสรุปเป็นเป็นเป็นหัวข้อแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็ ก็ทำให้เราแบบเออเออได้คิดตามด้วยนะฮะผมว่าก็ก็เป็นอะไรที่ ที่ดีนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกบทความหนึ่งที่ผมชอบนะครับ Life Trap มีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า cheap dopamine trap นะฮะ cheap dopamine trap คืออะไรนะครับ คนคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาไปกับเขาเรียกว่าอะไรความสุขที่ ที่เป็นเหมือนเหมือน instant coffee เหมือนเหมือนกาแฟสำเร็จรูปอะนะคือแบบว่าเร็วมามามาแล้วก็แล้วก็มาแล้วก็ได้ความสุขทันทีแล้วก็รู้สึกเออฟินแล้วก็แล้วก็ติดแล้วก็ทำไปเรื่อยเช่นเล่นมือถือเนี่ยอันนี้ dopamine trap ของจริงเลยนะฮะ อันที่สองก็คือ the pride trap the pride trap เนี่ยเขาบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าเหมือนกับทะนงตนอะนะภาษาไทยเรียกทะนงตนละกันนะครับทะนงตนในเรื่องอะไรเขาบอกสองเรื่องที่อันตรายที่สุดหนึ่งการทะนงตนและไม่ขอความช่วยเหลือ สอง นะครับทะนงตน จนไม่สามารถมองเห็นหรือว่าเรียนรู้เรื่องใหม่ๆได้ นะครับอันที่สามคือ being in a hurry trap คือติดอยู่ความรีบตลอดเวลานะครับต้องรีบทำให้นี่ให้เสร็จต้องรีบทำให้นั่นให้เสร็จเหมือนชีวิตเหมือนหนูแฮมสเตอร์นะฮะ หนูแฮมสเตอร์นะฮะ ประโยคนึงที่เขาบอกว่า เออ เป็นประโยคที่สอนใจเขามากเลยมีมีมีคนพูดกับเขาแล้วเขาบอกเขายังใช้มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยชื่อว่า ไอ้ประโยคนี้บอกว่า the most successful people out there are not busy they are productive คือไม่ได้ยุ่งแต่ productive มันสองซึ่งสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะฮะเราเราคุยประเด็นนี้กันไปหลายครั้งละนะครับข้อที่สี่ฮะ เอ่อกับดักของการไม่ตัดสินใจ อ่ากับดักของการไม่ตัดสินใจเขาบอกว่าหลายเรื่องเนี่ย ที่เราลากมันไปเรื่อยๆแล้วหวังว่าสถานการณ์จะช่วยเป็นการตัดสินใจให้เราเนี่ยนะฮะ อันตรายที่สุดเพราะในที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นการเสียเวลา ชีวิตอย่างมากเลยนะครับ ข้อที่ห้า quick fix trap นะครับ quick fix trap คืออะไร คือต้องการทางออกง่ายๆกับเรื่องที่มันไม่ควรจะใช้ทางออกง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าอยากลดน้ำหนักแล้วตัดสินใจไปกินยาลดความอ้วนเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยเรียกว่า quick fix คือแบบ ไม่ออกกำลังกายอ่ะไม่อยากคุมอาหารอ่ะแต่อยากผอมอ่ะนะฮะอยากสวยอยากหล่อนะฮะก็กินยาลดความอ้วนซึ่งรู้อยู่แล้วด้วยนะว่าอันตรายนะ แล้วในที่สุดผลมันก็จะออกมานะครับ ข้อที่หกคือ lifestyle inflation trap ฮะอันนี้แปลง่ายๆเลยก็คือว่า อพอคุณรู้สึกว่าแบบแหมฉันแหม status ในสังคมดีขึ้นฉันตำแหน่งใหญ่ขึ้นไลฟ์สไตล์ต้องดีขึ้นไปด้วยนะฮะ รถต้องแพงขึ้นเสื้อผ้ากระเป๋า อะไรทุกอย่างต้องแพงขึ้นไปหมดนะก็นี่แหละนะฮะ lifestyle inflation trap นะฮะ ข้อที่เจ็ดนะฮะ the start of life trap แปลว่าอะไรนะฮะ the start of life trap เนี่ยคือ คล้ายๆกับว่าคุณ อยู่ใช้ชีวิตอยู่เพื่อที่จะ รอให้อะไรบางอย่างดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเออใช้คำนี้แล้วกันคือแบบ แบบว่าเฮ้ย นี่แหละเดี๋ยวแบบเรื่องนี้มันต้องมาเกิดขึ้นกับฉันแน่ๆซึ่ง ถ้าคุณไม่ทำอ่ะหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณไม่ไม่ลงมือทำอ่ะมันมันไม่เกิดขึ้นหรอกคือหลายคนจริงๆนะที่ ที่ที่ผมเคยเจอนะฮะเราก็ก็บอกว่าแบบ อ่ะสมมุติว่าบอกว่าอยากรวยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เบสิกมากเนี่ยนะคือคือพูดเนี่ยมันง่ายแต่มันไม่เกิดขึ้นคือมันไม่มีอะไรหล่นมาจากฟ้าแน่ๆนะฮะ คือคุณต้องทำเองอ่ะ แล้วทุกวันเนี้ยถามว่าถ้าคุณอยากรวยเนี่ยคุณทำในสิ่งที่มันทำให้คุณอยู่บนเส้นทางนั้นหรือเปล่าต้องถามคำถามนี้ตัวเองเยอะๆ ข้อที่แปดคือ sunk cost trap นะอันนี้ sunk cost อันนี้เราพูดกันบ่อยนะฮะ sunk cost ก็คือว่า อะไรที่มันมันได้ถูกเหมือนซื้อหุ้นนะซื้อหุ้นเนี่ยต้นทุนหุ้นของคุณเนี่ยนะฮะวันที่คุณซื้ออะนะฮะมันไม่เกี่ยวอะไรกับวันนี้ละคือคุณซื้อสมมติคุณซื้อมาร้อยหนึ่งนะครับในวันนี้มันผ่านไปเนี่ยไม่ว่าหุ้นมันจะราคาเท่าไหร่ก็ตามวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร้อยหนึ่งของคุณละซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะคิดถึงต้นทุนที่ซื้อมาใช่ไหม สิ่งที่คุณต้องคิดว่าจะซื้อหรือจะขายหุ้นตัวนี้ในวันนี้อ่ะที่ที่อยู่ในพอร์ตคุณเนี่ย คืออนาคตของมันต่างหากมันไม่สำคัญแล้วล่ะว่า ต้นทุนคุณคือเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ value วันนี้มันคือเท่าไหร่เนี่ยคุณต้องประเมินนี้ให้ออก นะครับซึ่งเรื่องนี้มันใช้ได้กับ relationship ก็ได้ความสัมพันธ์บางคนบอกว่าโอ้โหคบกันมาตั้งสิบปีแล้วอ่ะไม่อยากเลิกเลย เฮ้ยมันไม่เกี่ยวคือถ้ามันมันมันรู้ไปต่อไม่ได้มันก็มันก็ต้องเลิกใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยอันที่เก้าคือ victim trap นะครับคือ กับดักของการทำให้ตัวเองตกรู้สึกเป็นเหยื่อตลอดเวลาคนที่รู้สึกเป็นเหยื่อตลอดเวลาเนี่ยแปลว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมไอ้นี่ต้องเป็นแบบนี้กับฉันทำไมฉันถึงตกเป็นเหยื่อของเรื่องนี้ นะใครที่รู้สึกแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยแปลว่าเราอ่ะเหมือนกับมองโลกว่า โลกนี้เลวร้ายกับฉันเพราะ เพราะฉันโชคร้ายอ่ะเออ ซึ่งบางทีมันไม่ใช่หรอกบางทีมัน มัน มัน มันเป็นเพราะว่าเราอาจจะ บอกมันมีหลายสาเหตุแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราต้องจำเป็นจะต้องเป็นเหยื่อตลอดเวลานะครับอีกอันนึงฮะกับดักของการที่คิดว่าเรามีเวลาเหลือเฟือเออ บางคนบอกว่าโอ๊ยสบาย มีเวลาเหลืออีกเยอะไอ้เรื่องนี้ว่าค่อยทำก็ได้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยสิ่งที่เรามีน้อยมากๆคือเวลา มีน้อยจริงๆนะมีน้อยมากจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้มันอย่างคุ้มค่านะครับ ข้อที่ สิบเอ็ดนะฮะ Expectation trap กับดักของความคาดหวัง คือความคาดหวังเป็นเรื่องที่บางทีก็ใช้ในมุมที่ดีก็ดีนะฮะแต่บางทีพอเรา ตั้งความหวังไว้ในเรื่องอะไรเยอะมากเนี่ยแล้วมันเราเอามาเป็นบ่วงผูกคอเราเนี่ยนะฮะอันเนี้ย มันจะทำให้เราทุกข์อะนะครับข้อสิบสองฮะ กับดักของการศึกษา อืมนะครับกับดักของการศึกษาคืออะไรคือ มีบางคนมีความคิดว่าเฮ้ยฉันต้อง ฉันต้อง เรียนหนังสือเยอะๆ ก่อนถึงจะเริ่มทำอะไรได้เออมันมีมันมีกับดักนี้อยู่เหมือนคือต้องต้องแบบฉันต้องเรียนรู้หนังสือเยอะๆก่อนถึงจะทำอะไรได้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอ่ะผมยกตัวอย่างเรื่อง marketing แล้วกันไม่ได้บอกว่าการเรียน marketing ไม่มีประโยชน์นะครับมีนะฮะเราก็ควรจะต้องเรียนด้วยแล้วมันเป็นมันก็เป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องรอให้เรียนหนังสือจบก่อนได้ปริญญาสองสามใบแล้วถึงจะลงมือทำได้มันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำไปได้เรียนไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็การทำของเรานี่แหละก็เป็นการเรียนอันหนึ่งนะครับ ข้อที่สิบสามครับ กับดักเรื่องหนี้ ตรงไปตรงมานะอันนี้ชัดเจนนะฮะก่อหนี้โดยไม่จำเป็นนะอันนี้ชีวิตก็จะลำบากนะครับ สิบสี่นะฮะ ที่เรารู้สึกว่ากับดักที่เรียกว่าโฟโมแล้วกันเออกับดักโฟโมก็คือเฮ้ยคนอื่นมีฉันของมันต้องมีเออของมันต้องมีนะครับก็จะทำให้คุณบางทีเสียเงินเสียทองเสียเวลาโดยไม่จำเป็น นะครับ กับดักสุดท้าย เป็นกับดักที่ ใหญ่มากจริงๆคือกับดักของความรู้สึกที่จะต้องชนะตลอดเวลา คนที่มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องชนะตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ มันจะเหนื่อยอ่ะ แล้วบางทีอ่ะมันไปสู้เรื่องไม่จำเป็นคือบางเรื่องที่จำเป็นต้องชนะก็สู้โอเคแต่บางเรื่องมันไม่จำเป็นอ่ะนะฮะแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ฉันจะต้องชนะทุกเรื่องตลอดเวลาแปลว่าเราจะลงแข่งขันเยอะมากๆในทุกๆเรื่องในทุกๆมุมของชีวิต แล้วในที่สุดเนี่ยไอ้มุมสำคัญเราดันแพ้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที